สวัสดีค่ะ
ดีมากค่ะ เสียงแป้นมากเลยนะคะ วันนี้เราจะมาสรุปบทสมดุลเคมี ย้ำคำว่าสรุป ก็คือต้องเรียนมาบ้างที่โรงเรียนนะคะ ไม่ใช่เริ่มต้นจากศูนย์ เหมาะสำหรับเด็กที่ใช้สอบที่โรงเรียน แล้วก็เด็กที่จะใช้สรุปเพื่อสอบ entrance เราเปิดชีตของเราขึ้นมาค่ะ เราจะมาพูดถึงสมดุล หน้าหนึ่งค่ะลูก หยิบปากกาขึ้นมา มีปากกาใช้ไหมคะ
มีค่ะ
ดีมากตายแล้ว เพราะว่าเด็กเราเป็นคนรวยดีมากค่ะ การจะเกิดสมดุลได้ จะต้องเป็นปฏิกิริยาผันกลับได้ คำว่าผันกลับได้แปลว่าลูกศรสองทิศทางอีกรอบ ลูกศรต้องสองทิศทาง ไม่ใช่ทางเดียว ดังนั้นถ้าเราเห็นลูกศรสองทิศทางแปลว่าเกิดสมดุลได้ค่ะ อันต่อมาจะเกิดสมดุลได้ อัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้า กับย้อนกลับ ต้องเท่ากันค่ะ เช่นไปข้างหน้าสอง ย้อนกลับก็ต้องสองค่ะ ไม่ใช่ไปข้างหน้าสอง เราย้อนกลับเป็นสิบอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ อันต่อมาค่ะ คำถาม ถ้าไปข้างหน้าเท่ากับย้อนกลับเช่น พี่ให้ใจผู้ชายไปห้า ผู้ชายก็ให้กลับมาห้า แบบนี้พี่ก็คงตัวถูกไหม ให้เขาไปห้าบาท ผู้ชายก็ให้มาอีกห้า ฉันก็คงที่ค่ะ นั่นแปลว่าถ้ามันสมดุลปริมาณสารจะคงที่ ว่าให้ไปห้า ผู้ชายก็กลับมาห้าค่ะ มันก็คงที่เท่าเดิม นั่นแปลว่าปริมาณคงที่หมายถึงสีคงที่ หรือความเข้มข้นก็คงที่ ห้าโมลาร์ยังไงก็ห้าโมลาร์แบบนั้นประมาณนี้ อันต่อมาจะเกิดสมดุลได้ต้องเป็นระบบปิด คำว่าระบบปิดหมายถึงมวลคงที่ มวลคงที่ มวลคงที่จบ ต่อมาเราจะมาพูดถึงค่า K สมดุล ซึ่งน้องๆได้บอกพี่ให้พี่ได้สาระแนตอนต้นว่าตอนนี้โรงเรียนกำลังสอนอยู่ ค่าคงที่สมดุลย่อว่า K ตัวใหญ่ ห้ามเขียน K ตัวเล็ก ต้องเป็น K ตัวใหญ่ โดยหาอย่างไรแกดูก่อน ตะกี้เราบอกค่ะ ถ้ามันเกิดสมดุลปริมาณจะคงที่ค่ะ ด้วยความที่มันคงที่ เช่น A ก็มีความเข้มข้นคงที่ค่าหนึ่ง B ก็ความเข้มข้นคงที่อาจจะห้าโมลาร์ นี่ก็คงที่คงที่ ในเมื่อคงที่เขาจึงบอกว่าเอามาจับหารกันละกัน พอมันคงที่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  เลยได้ค่าคงที่ออกมาค่ะ เรียกว่าค่าคงที่สมดุล โดยค่าคงที่สมดุลไม่ได้มั่วค่ะ เกิดจากความเข้มข้นของขวามือค่ะ หารด้วยซ้ายค่ะ อีกรอบ ความเข้มข้นขวามือค่ะ หารด้วยซ้ายค่ะ จึงมีสูตรว่าการหาค่า K เอาขวาตั้ง หารซ้ายกำลังโมล เอาขวาเนี่ยค่ะ เป็นตัวตั้งและหารด้วยทางซ้าย ยกกำลังโมลหมายถึงอะไร ยกตัวอย่างเลยจ้ะ สมมติจ้ะ สมมติ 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 พี่มีสมการอันหนึ่ง สอง เอ บวก สาม บี น้องตกใจได้ สี่ ซี พี่หาค่า K ค่ะ อุ๊ย ค่า K ขวาตั้งหารซ้ายกำลังโมลขวาก็คือ C ค่ะ หารด้วยซ้ายก็คือ เอ บี ยกกำลังโมลหมายถึงสัมประสิทธิ์โมลในที่นี้หมายถึงสประสคือสัมประสิทธิ์ กลับบ้านงงไหมสประสอุ้ยสวยเป็นสวยหรือเปล่าไม่สัมประสิทธิ์ อุ้ยสัมประสิทธิ์อันนี้สี่สัมประสิทธิ์อันนี้ สองสัมประสิทธิ์อันนี้สามค่ะ นี่แหละค่ะคือความหมายขวาตั้งหารซ้ายกำลังโมลคือกำลังสัมประสิทธิ์ค่ะ เมื่อเราพอเริ่มทบทวนเสร็จเขาบอกว่าในการที่แกหาค่า K นี้ใครที่มีสถานะเป็น S กับ L จะไม่นำมาคิดในการหาค่า K ขีดเส้นใต้ S กับ L ไม่นำมาคิดหาค่า K อีกรอบเจอ S กับ L ตัดทิ้งไม่นำมาคิด หาค่า K S กับ L ไม่นำมาคิดค่า K S กับ L ไม่นำมาคิดค่า K จบค่ะ S กับ L ไม่นำมาคิดค่า K ต่อมาค่ะพี่จะเล่าเรื่อง K อะไรให้ฟังค่ะ K เนี่ยคือชื่อแฟนพี่อันนี้เรื่องจริงเลยนะ K คือแฟนพี่เรื่องจริง พี่เลย แต่งงานกันแล้วเลยได้เข้าใจไหม พี่เนี่ยชื่อ K แฟนพี่เนี่ยนะคะเจอนิสัยแบบพี่เดี๋ยวก็เป็นบ้าเป็นบอคือไปกดดันแฟน บางทีเนี่ยก็รักน้อยรักมากบางทีรักมากก็ความเข้มข้นเยอะบางทีรักน้อยก็ความเข้มข้นน้อยแต่ปรากฏว่าพี่เคก็ยังไม่เปลี่ยนไปค่ะนั่นกำลังจะบอกว่าต่อให้พี่กดดันพี่เค เปลี่ยนความรักก็คือเปลี่ยนแปลงความดัน หรือเปลี่ยนความเข้มข้น K ก็ยังไม่เปลี่ยนคือไม่มีผลต่อ K ค่ะแต่พอพี่ K ของพี่เนี่ยไปต่างประเทศไปเจออุณหภูมิเย็นๆอู้ที่ที่อังกฤษพี่เคเปลี่ยนไปค่ะเริ่มแต่งสาวมากขึ้นดังนั้นสิ่งเดียวที่ทำให้พี่เคเปลี่ยนไปคือความเย็นหรืออุณหภูมิจึงบอกว่าถ้าแกเปลี่ยนอุณหภูมิปุ๊บ เคเปลี่ยนทันทีค่ะ เราจึงบอกว่าสิ่งเดียวที่มีผลต่อ K คืออุณหภูมิจดไปค่ะ สิ่งเดียวที่มีผลต่อ K คืออุณหภูมิ สิ่งเดียวจดช้าบ้านบึ้มค่ะลูกค่ะสิ่งเดียวที่มีผลต่อ K คืออุณหภูมิ น้องบอกว่าน่ากลัวมากค่ะมีบ้านบึ้มด้วยค่ะคุณพี่ สิ่งเดียวที่มีผลต่อ K คืออุณหภูมิ ความเข้มข้นเปลี่ยนความดันเปลี่ยน K ก็ยังไม่เปลี่ยนแต่ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนปุ๊บ K เปลี่ยนเลยค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่ทำให้ K เปลี่ยนได้คืออุณหภูมิอันนี้ชอบออกสอบบ่อยคุณครูจะถามว่าใครเอ่ยทำให้ K เปลี่ยนไปอุ้ยไปอังกฤษ เจออุณหภูมิค่ะพี่ K ก็เริ่มใส่กระโปรงบัสมาสคาร่าประมาณนี้ต่อมาเราจะมารู้จักคำว่าดูดกับคายสมมติน้องเจอพี่ที่ไหนพี่ก็จะกินแต่น้ำอันเนี้ยอะไรดีนะ กระเจี๊ยบแล้วกันอ่าพี่ไปพารากอนโหไฮโซมากเลยกูไปพารากอนแต่ว่ากินแต่กระเจี๊ยบไปร้านไฮโซก็กินแต่กันน้ำกระเจี๊ยบไม่กินน้ำอย่างอื่นเลยฉันไปที่ไหนฉันก็จะดูดแต่กระเจี๊ยบแล้วฉันชอบไหม ไปเป็นไปที่ไหนขี้ขนาดขี้อยู่นะ <laughs> พี่ก็ดูดกระเจี๊ยบไปด้วย เข้าใจไหมพี่ยืนแอลผู้ชายก็ดูดแต่กระเจี๊ยบแสดงว่าอะไรคุณกินทั้งวันแปลว่าชอบค่ะดังนั้นถ้าเราเลือกที่จะดูดแปลว่าเราต้องชอบค่ะนั่นแปลว่าถ้าดูดเราเลือกจะดูดเราต้องชอบค่ะ ดูดความร้อนก็แปลว่าชอบความร้อนเขียนไปดูดความร้อนแปลว่าชอบความร้อนค่ะ แล้วคายแล้วคะคุณพี่ข้างล่าง สมมติพี่เจออาหารอันนึงแย่ผักไม่อร่อยเลยก็คายออกมานั่นแปลว่าการคายแปลว่าเราไม่ชอบค่ะเพราะฉะนั้นคำว่าคายแปลว่าไม่ชอบ คายความร้อนก็แปลว่าไม่ชอบร้อนค่ะ ถ้าไม่ชอบร้อนหมายถึงเราจะชอบแบบที่เย็นๆแบบในห้องดับจิตแทนค่ะ <laughs> น้องบอกการจับของพี่ทุเรศมากเฮ้ยขีดเส้นใต้เห็นไหมแม่แล้ว ดังนั้นถ้าเราเจอดูด ดูดแปลว่าชอบร้อนๆค่ะแต่ถ้าคายชอบที่เย็นท่องค่ะดูดชอบร้อนๆคาย ชอบที่เย็นค่ะ ดูดชอบร้อนคายชอบเย็นอะดูดชอบร้อนแล้วก็คายนะชอบเย็น เมื่อเราได้กันเสร็จเอ้ยได้เสร็จเรามาดูอันนี้กรณีดูดความร้อนที่เราบอกว่าชอบร้อนๆถ้าอยู่ดีๆแฟนพี่ไปเพิ่มอุณหภูมิให้ร้อนขึ้นเกิดอะไรขึ้นอุ้ยเราชอบที่ร้อนพอดี ไปเพิ่มอุณหภูมิอู้ถูกใจเลยฉันชอบที่ร้อนคุณไปเพิ่มอุณหภูมิแบบในนรกอย่างเงี้ยชอบใจมาก ฉันชอบร้อนๆแล้วแกไปเพิ่มอุณหภูมิแบบนี้ถูกใจหมายถึงเราสองคนที่เป็นแฟนกัน ก็จะเดินไปข้างหน้าด้วยกันพร้อมประตูวิวาห์นั่นแปลว่าถ้าเราชอบร้อนๆและแกไปเพิ่มอุณหภูมิแบบนี้ถูกใจ คำว่าถูกใจก็คือสมดุลจะไปข้างหน้าค่ะก็คือเดินไปข้างหน้าด้วยกันนะที่รักอ้าวแล้วก็ไปได้กันประมาณนี้ เพราะฉะนั้น กรณีนี้เพิ่มอุณหภูมิสมดุลจะไปข้างหน้า คำถามค่า K เป็นไง พี่บอกแล้ว K เปรียบเสมือนแฟนพี่ เราเดินไปข้างหน้าด้วยกันค่ะ แล้วเขาตามใจเราอะเราชอบร้อนๆน่ะนี่ก็เพิ่มอุณหภูมิตามใจแบบนี้ต้องรักมากขึ้นแปลว่าค่า K จะเพิ่มขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นกรณีนี้จะทำให้ค่า K เพิ่มขึ้น อันต่อมา ถ้าลดอุณหภูมิบ้างล่ะ บ้านแกฉันชอบร้อนๆมาลดอุณหภูมิที่เย็นแบบนี้ แกขัดใจฉันฉันชอบที่ร้อนแกมาลดอุณหภูมิแบบนี้ไม่ถูกใจแบบนี้ต้องถอยหลังความสัมพันธ์คำว่าถอยหลังความสัมพันธ์หมายถึงสมดุลย้อนกลับค่ะ ค่า K เป็นยังไง โอ๊ยถอยหลังแบบนี้รักน้อยลงค่า K ลดลงค่ะ คุณพระ หลักการจำเห็นไหมคะดูหลักการจำของเรานะคะดูดีมีวิชาการเหลือเกินอันต่อมาคายคายชอบที่เย็นค่ะ แต่ถ้าเราไปเพิ่มอุณหภูมิให้ร้อนอีบ้าฉันชอบที่เย็นมาเพิ่มอุณหภูมิแบบนี้ขัดใจถ้าขัดใจแปลว่าสมดุล ถอยหลังหรือย้อนกลับค่ะ ถ้าย้อนกลับแบบนี้จะรักลดลงหมายถึงค่า K จะลดลงค่ะ อีกกรณีหนึ่งลดอุณหภูมิให้เย็นโอ้โหถูกใจจะชอบที่เย็น มาลดอุณหภูมิแบบนี้เดินหน้าได้กันแน่นอนเพราะฉะนั้นสมดุลจะไปข้างหน้าค่ะ ถามค่า K ก็รักพี่ K เพิ่มขึ้นค่ะ จบค่ะ เมื่อน้องขีดเสร็จเราจะนำไปต่อในหน้าต่อไปซึ่งออกข้อสอบที่โรงเรียนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยค่ะแกดูแบบนี้ใครก็ตาม ถ้าเพิ่มอุณหภูมิ แล้ว K เพิ่มอย่างเงี้ยเห็นไหมเพิ่มอุณหภูมิแล้ว K เพิ่ม คือดูดแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเพิ่มอุณหภูมิแล้ว K ลดอาจจะเป็นคายประมาณนี้ ซึ่งในหน้าต่อมาค่ะทวนนิดนึง เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสมการนี้เป็นดูดหรือคายแป๊บนึงค่ะ มีโทรศัพท์มาฮัลโหล เราเลิกกันแล้วนะมีอะไรจะพูดไหมโอเคแฟนเก่าโทรมาค่ะแฟนเก่าบอกว่าเราสามารถดูว่าใครเป็นดูดเป็นคาย ดูจากสมการเคมีโดยถ้าสมการเคมีค่าพลังงานค่ะลูก เช่นอาจจะเป็นบวกสี่ร้อยจูลห้าร้อยจูลเป็นตัวเลขนะ มันอยู่ซ้ายมือลูกศรแปลว่าเป็นดูดค่ะแต่ถ้าค่าพลังงานอาจจะห้าร้อยจูลห้าร้อยแคลอรี่มันอยู่ขวามือลูกศรแปลว่าเป็นคายโอ้โหซ้ายมือเป็นดูดขวามือเป็นคายซ้ายมือเป็นดูดขวามือเป็นคายจบ เรามาทำข้อสอบ entrance ของจริงเริ่มที่ข้อหนึ่งอุณหภูมิค่าคงที่ก็คือ K ค่ะ ข้อใดเป็นดูดอะวงดูด ตะกี้พี่ไผ่สวยๆเซ็กซี่บอกว่าการจะดูดแปลว่าเราชอบ ถ้าดูดความร้อนแปลว่าชอบร้อนๆค่ะ นั่นหมายถึงถ้าเราเพิ่มอุณหภูมิ <laughs> ถูกใจ รักพี่เคเพิ่มขึ้นคือค่า K จะเพิ่มขึ้น แกเขียนให้ครบ แล้วไปแหกตาดูในช้อยเราจะไปดู ดูบนทีวีดูบนจอ โอ้โหกึกเลยเว้ยเราจะไปดูค่ะในบรรดานี้ใครที่ K เยอะสุดชี้ขึ้นคือเยอะสุด แปลว่าคนนั้นอุณหภูมิเยอะสุดอีกรอบใครที่ K เยอะสุดแปลว่าอุณหภูมิเยอะสุดอุ้ยใคร K เยอะสุด นี่เนี่ยค่าเยอะสุดนะลูกไอ้ติดลบยิ่งน้อยนะติดลบยิ่งน้อยอันนี้ค่ามากสุด ดังนั้นอุ้ยถ้า K มากสุด ที หนึ่งเลยมากสุดค่ะซึ่งช้อยเดียวที่ ที หนึ่งมากสุด ช้อยสามค่ะ นี่คืออดีตข้อสอบ entrance ง่ายกระจอก เดี๋ยวมีลูกเรียนตั้งแต่อายุหนึ่งขวบเลยนะอันนี้ก็ขี้โม้ชิบเป่งเลยต่อมาข้อสองค่ะ เก่าอีกแล้ว ข้อนี้พี่จะเลือกน้องที่หน้าตาดีที่สุดในห้อง นั่นก็คือ พี่นั่นเองนะ <laughs> ฉันไม่ถามอะไรเด็กทั้งสิ้นฉันไม่ชอบฉันเกลียดมากตอนฉันเรียนพิเศษแล้วมาถามอะไรฉันเนี่ยเวลาฉันถามจะถามแบบไร้สาระค่ะเช่นวันนี้พี่สวยไหม สองบวกสองเท่าไหร่ถ้าเกินกว่าสองบวกสองเช่นคูณหารเนี่ยไม่ถามแล้วเพราะเด็กคิดไม่ได้แล้วนะข้อสอง จากกราฟอันนี้ บ่งบอกอะไร แค่ดูสิ อุ้ยพี่สมมุติตัวเลขศูนย์สมมตินะ อันนี้สิบ ยี่สิบ สามสิบ เอ๊ะพออุณหภูมิเพิ่มขึ้นจากสิบมายี่สิบ สามสิบ แต่ค่าคงที่ที่เป็นแกน y ลดลงค่ะ ลดลงค่ะ เราเอากราฟอันนี้มาเขียนว่าพออุณหภูมิเพิ่ม ถูกไหมอุณหภูมิเพิ่มจากสิบ ยี่สิบ สามสิบ แต่ K มันลดลงค่ะ คืออะไรวะ พอเพิ่มอุณหภูมิ เรารักพี่ K ลดลง แบบนี้ไม่ชอบร้อนแน่นอน เพราะว่าพอเพิ่มอุณหภูมิให้ร้อน และมันรักน้อยลง ถ้าไม่ชอบ ไม่ชอบ คายค่ะ นั่นแปลว่าอันนี้คาย จบแล้วค่ะ เราจะไปหาว่าช้อยใด เป็นกราฟพลังงาน คาย พี่คะ แล้วกราฟพลังงานคาย หนูจะรู้เหรอคะคุณพี่ เฮ้ย หยิบขึ้นมาทดตรงนี้ อุยตายละ มีเสียงอะไรจะระเบิดแถวนี้ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่แกหากราฟพลังงาน แล้วจุดสุดท้ายขวามือสูงกว่าซ้ายมือ อีกรอบขวามือสูงกว่าซ้ายมือที่บ้านเรียกดูดค่ะ แต่ถ้าจุดสุดท้ายต่ำกว่าซ้ายมือ จุดสุดท้ายต่ำกว่าซ้ายมือที่บ้านเรียกว่าคาย อันนี้พี่รู้ตั้งแต่อายุแปดวันตอนคลอดจากคุณแม่ค่ะ อัจฉริยะไหม เคยสอนเด็กมอต้น เด็กมอต้นเชื่อค่ะ ส่งอีเมลมาเลยค่ะ พี่บอกทั้งหมด พี่โกหกทั้งหมดเลย มาดูอันนี้ อุ้ย ขวามือสูงกว่าซ้ายมือคุณพระ ถ้าขวามือสูงกว่าซ้ายนี่คือดูด เราต้องการคายไม่ใช่ดูดผิด ปรากฏอันนี้เท่ากัน ถ้าช้อยสองขวามือกับซ้ายมือเท่ากันก็ไม่ใช่ดูดไม่ใช่คาย เพราะฉะนั้นไม่ใช่ทั้งดูดไม่ใช่ทั้งคาย ก็ไม่ใช่เพราะเราต้องการให้เป็นคาย แต่อันนี้ไม่ใช่ทั้งดูดไม่ใช่ทั้งคาย อันนี้ล่ะอุทะ ขวามือ ต่ำกว่าซ้ายมือคายค่ะ ถูกต้องค่ะ ตอบช้อยสาม สำหรับช้อยสี่ขวามือสูงกว่าซ้ายมือ ถ้าขวามือสูงกว่าซ้ายถือว่าดูดก็ไม่ใช่ค่ะ เราก็ตอบช้อยสามนี่คืออดีตข้อสอบ entrance อุ้ยตายแล้วสนามสอบสามัญปีห้าเจ็ด หนึ่งในห้าสิบข้อของคนที่จะเป็นแพทย์ ก็ไม่เห็นยากเลยง่ายจะตาย <laughs> ต่อมาค่ะ เรามาที่ข้อสาม ข้อสาม ใครทำได้ เดี๋ยวพี่ จะซื้อตั๋วเครื่องบินค่ะในเรื่องจริงจริงๆ ไปกับ กรุงเทพปทุมธานี <laughs> สักสองนาที ไอ้เครื่องบินทิ้งปทุมธานีแล้วปู้ปู้อยู่อย่างเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเทปนี้อ่านไปน้องต่างจังหวัดงงเลยปทุมธานีอยู่ตรงไหน มันติดกรุงเทพเลยค่ะ มึงมึงติดกันเลยค่ะ มึงมึงติดกันสุดฤทธิ์เลยค่ะ อืม ข้อสาม รูปต่อไปนี้ คืออะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยขวามือต่ำกว่าซ้ายมือ ขวามือต่ำกว่าซ้ายมือที่บ้านเรียกคายค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคาย เอ๊ะคายแปลว่าไม่ชอบร้อน ถ้าไม่ชอบร้อนหมายถึงชอบที่เย็น เอ๊ะถ้าชอบที่เย็นแปลว่าต้องเย็นๆคืออุณหภูมิน้อยๆถึงจะรักพี่เคเพิ่มขึ้นค่ะชอบที่เย็นน่ะต้องอุณหภูมิน้อยๆถึงจะรักพี่เคเพิ่มขึ้น เพราะชอบที่เย็นเอาแค่นี้จบแล้วค่ะ อดีตข้อสอบ entrance เองไปดู ในบรรดาเนี้ยใครอุณหภูมิน้อยสุด K จะเยอะสุดอุ๊ยใครน้อยสุดวะยี่สิบห้า สามห้า สี่ห้าว้ายอันนี้อุณหภูมิน้อยสุดค่ะดังนั้นอันนี้อุณหภูมิน้อยสุด ค่า K อันนี้จึงมากสุดนั่นแปลว่า x เป็นค่า K ที่มากสุด x ต้องมากสุดมีช้อยเดียวข้อหนึ่ง เฮ้ยทำไมมันง่ายจัง ข้อที่สี่ค่ะ ง่ายไหมถามจริงพอเฉลยดูง่ายเนาะปล่อยเองทำได้ไหมลูกเด็กก็ได้เดี๋ยวก็ได้ <laughs> ข้อที่สี่ค่ะคนเศร้าสาระน้ำตาไหล ข้อสี่ดอกจันข้อนี้เป็นข้อที่ H H ที่โรงเรียนมักนำข้อนี้จิกหัวไปออกสอบ เขาบอกว่าให้ x เป็นดูด y เป็น kind มีอุณหภูมิ r คืออัตรา k คือค่าคงที่ที่เรากำลังสารแนอยู่ตอนนี้ ทำไงดีช่วยพี่ หยิบขึ้นมาดูด เอามาเขียนว่าเราสวย การจะดูดแปลว่าเราชอบถ้าดูดแปลว่าชอบร้อนๆเขียนตัวเล็กๆชอบร้อนๆหมายถึงถ้าเราเพิ่มอุณหภูมิ ชี้ขึ้นคือเพิ่มนะถ้าเพิ่มอุณหภูมิก็จะแบบโอ๊ยรักลากเข้าห้องก็รักพี่เคเพิ่มขึ้น แต่ถ้าลดอุณหภูมิไว้ขัดใจก็รักพี่เคลดลง ทำไมลายมือไม่สวยเลย เอาแค่นี้ ไปเช็คสองซ่องเอ้ยสองช่องขออภัยแหมชอบพูดคำคุ้นเคย <laughs> เช็คสองช่องนี้เนี่ย ดูพร้อมกันบนทีวี อุ้ยอุณหภูมิเพิ่ม K ต้องเพิ่มนะอุณหภูมิเพิ่ม <laughs> K เพิ่มตรงเลยอุณหภูมิเพิ่ม K เพิ่มอุ้ยตรงอ่ะอันนี้สิอุณหภูมิลด K ต้องลด อ้าวอุณหภูมิลด K ไม่เห็นลดเลยผิด K ต้องลดคุณพี่ น้องบอกใครพี่มึงนะคะเราก็ตัดได้อันนึงเมื่อเราตัดได้อันนึงเสร็จหยิบปากกาขึ้นมาสีสวยๆสีชมพูมีไหมลูก มีไหมโอ้ตายแล้วชีวิตมีแท่งเดียวอ่ะไม่ได้ค่ะค่าเรียนพิเศษเนี่ยจะต้องน้อยกว่าค่าซื้อปากกาหนูจำไว้เลยเราถึงดีถูกต้องค่ะลูกดีมากค่ะ <laughs> อ่ะมาเลยค่ะ คาแปลว่าอะไรคาแปลว่าชอบที่เย็นค่ะ ชอบเย็น ถ้าชอบที่เย็นหมายถึงถ้าเราไปเพิ่มอุณหภูมิจะขัดใจรักพี่เคน้อยลงเคจะน้อยลง แต่ถ้าลดอุณหภูมิให้เย็น ชอบใจลากเข้าห้องจ้า ก็รักพี่เคเพิ่มขึ้นค่ะ นั่นแปลว่าอะไรกลับมาดูค่ะ ถ้าเพิ่มอุณหภูมิ K ต้องลดกลับมาเขียน เอ้าสำหรับกรณีเนี้ยเพิ่มอุณหภูมิ K ต้องลดสิวะมา K เพิ่มขึ้นแบบนี้ผิดจังเง่านี่ อันต่อมา เอ้าอุณหภูมิลด K ต้องเพิ่ม นี่ K มันลดด้วย ผิด K ต้องเพิ่มแค่นี้เราก็ตัดง่ายกว่าตัดใจจากรุ่นพี่คนนั้นแล้วเราก็ตอบโอ้น้ำตาไหลเลยข้อที่หนึ่งทำไมคะลูกหนูเศร้าทำไมคะพอพูดถึงรุ่นรุ่นพี่คนนั้น จากนั้นอธิบายนิดนึงเรื่องของ R ค่ะ R คืออัตราในบทก่อนหน้านี้ เคยเรียนบทอัตราไหมลูกหนูหนูเคยเรียนดีมากพี่อยากให้หนูหยิบปากกาขึ้นมา และเขียนว่าไม่ว่าดูด หรือคายก็ตาม ไม่ว่าดูดหรือคายก็ตาม อุ๊ยก็ตามไม่ใช่ก็ได้ <laughs> ไม่ว่าดูดหรือคายก็ตาม อัตราแปรตามอุณหภูมิ ไม่ว่าดูดหรือคายก็ตาม อัตราแปรตามอุณหภูมิ ไม่ว่าดูดหรือคายก็ตามอัตราแปรตามกับอุณหภูมิ บางคนมีหลีดแล้วค่ะตอนนี้หมายความว่าไงลูก คือไม่ว่าจะระบบดูดหรือคายอัตราแปรตามอุณหภูมิทั้งสิ้นคือถ้าอุณหภูมิเพิ่ม อัตราก็เพิ่มค่ะ ในทางตรงกันข้าม ถ้าอุณหภูมิลด อัตราก็ลดค่ะคือแปรตามกันค่ะ ดังนั้นคำตอบต้องสอดคล้องกันดูบนทีวีเช่นถ้าอุณหภูมิเพิ่ม อัตราก็ต้องเพิ่มถูกต้องค่ะหรือถ้าอุณหภูมิลดอัตราก็ต้องลดประมาณนี้เพราะมันแปรตามกันไม่ว่าดูดหรือคายนะคะ